โอ้โห ปืนครับ
200 นัด
ปืน200 นัดยังอยู่ ไอ้เหี้ย ช่วยด้วยมันฆ่าน้องมันจะฆ่าน้อง
เฮ้ยตบตบตบ
ตบผู้หญิงตบผู้หญิง
โอ้ยตบเด็กตบเด็กตบเด็กวายตบเด็กตบเด็กเออ
ตบผู้หญิง เฮ้ย มึงที่อยู่ตรงนั้นอ่ะเข้ามาเลยเดี๋ยวกูขับรถชนแม่งเลย มาดีแน่จริงมึงก็เข้ามาดิกูขับรถชนนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยว้าว
อุ้ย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  อุ้ยกระโดดข้ามกระโดดข้ามกระโดดข้ามอุ้ยกระโดดข้ามได้กระเป๋าเกเอ้ยเอ้ยเอ้ยกระโดดข้ามกระโดดข้าม อุ้ย
เฮ้ยมึงลองตีกูดิ ตีเขาอ่ะโอ้ยเหี้ยเขา
เข้า พี่กันน้องใช้รถไม่ได้ว่ะ ไอ้อ้วนที่อยู่ตรงนั้นน่ะมาดิกูเอากระบองนี้ฟาดแม่งเลยไอ้อ้วน อีอ้วน
ให้มันทำกันต้นปืนพกด้วยว่ะ
อ้วนว่ะ พี่กันน้องใช้กุญแจไม่ได้หรือวะ
เฮ้ย
พี่กันไปเมืองอื่นกัน
เหี้ยนั่นน่ะ เม็ดเดียวแตก
พี่กัน
1 2 3 4 5 6 7
ไปเมืองอื่นกัน พี่กันไปเมืองอื่นกัน
1 2 3 4 5
พี่กันไปเมืองอื่นกัน
1
ค่ายทหารพี่กันไป
เฮ้ยมันดับเหี้ยอะไรเนี่ย
ค่ายทหาร พี่กันไปค่ายทหารกันพี่กัน
มันดับกางเกงยีน เฮ้ยไปเมืองข้างหน้าก่อน
พี่กันทำพี่กันกุญแจน้องพังแล้วว่ะพี่กัน
เฮ้ย
กุญแจน้องพังว่ะ
กูย่อยไม่ได้ เฮ้ยกู drop ของไม่ได้อ่ะ
พี่กันกูอยากรู้ว่าใคร GM
เฮ้ย
GM ใช่คนยังไง
มัน drop ของยังไงวะ เออ drop ของเนี่ยกู drop ของไม่ได้
ไอ้อ้วนไอ้ตาแก่ไอ้แก่ ไอ้แก่ เฮ้ยเจอยาพาราว่ะ
ไอ้เหี้ยเกม เป็นเหี้ยอะไรวะ
ไอ้กันยาพารา
กู drop ของไม่ได้ทางลัด
ไอ้กันในป้านหลังสีส้มมามียา พี่กัน ในป้านสีส้มมียา
เฮ้ยมึง drop ของได้ปะ ทำไมกู drop ของเก็บเหี้ยอะไรก็ไม่ได้
ไหนน้องลอง ดอกเบ็ดตกปลาดิ
มึง drop ได้ปะไอ้สัตว์มึง drop ได้อะ กู drop ไม่ได้มึง drop ยังไงวะ
กูก็ทำแบบนี้ไง เนี่ย
ไอ้เหี้ยมันไม่เห็นได้เลย
เอาเฮ้ยเกมพี่กันบัก
กูแดกอาหารก็แดกไม่ได้
แต่น้องเด็กได้แต่น้องกินได้ วันนี้ไปเล่นน้ำกัน
กูทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย อะดรีนาลีนอะ เฮ้ย
โอ้ค่าอาหารคุ้มจังเลยอะครับ กินอาหารยังไม่เหนื่อย
ก็แอนดรีนาลีนก็ใช้ได้ เออช่างแม่ง
ค่าอาหารหุม หาน้ำก่อน
โอ้โห ผมได้ไปเช่าโปรมาครับ
น้ำปลา น้ำโปน้ำปลาน้ำปลาแม่จะนอน พี่กันกุญแจน้องพังวะ
เออ
กุญแจน้องพังเปล่าวะ พี่กันกุญแจน้องพังว่ะมันใช้ไม่ได้แล้ววะพี่กัน พี่กันกุญแจน้องพัง
อืม
กุญแจน้องพังมันใช้ไม่ได้หรอ วิ่งกันไปกันก็กัน
ใช่ต้องปวด
รอด้วย
ต้องเลย
อืม
สุดๆเลย
รอน้องด้วยพี่กันไม่รอเลย
อืม
ถือปืน200 นัดขู่
ฮะ
กัน ไปมือข้างหน้ากัน รอด้วยพี่กัน
เกาล่างเลย
รอด้วย
เอาสิ
คนจะเล่นเกม คนจะเล่นเกม โอ้โหพี่กันวิ่งเร็วกว่าน้องอีก
อืม
เข้าไปใน ไม่ปั๊มนะมึง
เกาล่างเลย
กันไหนอ่ะ เฮ้ยไล่ยิงเนี่ย
เกาล่างเลยเร็ว
ไล่ยิงไอ้อ้วนดีกว่า ส่งเลยนะ ส่งเลยนะ สวัสดีครับวันนี้คุณไปเล่นน้ำกับผมไหมครับ สวัสดีครับคุณเข้าปั๊มแล้วเหรอ
ครับ
คุณเข้าปั๊มอันไหนครับอันที่สองหรืออันที่หนึ่ง
อยู่หลังมึงอะ
พี่การมีไอ้อ้วนอยู่อ่ะ ตีแม่งเลย ไอ้เหี้ย อ่อนว่ะดอกมีดอีโต้กระโปงกระโปง
เฮ้ย
บานาน่า บานาน่า บานาน่า
เฮ้ย กูค้าง
<laughs> บานาน่า ผมเจอบานาน่าด้วย
เฮ้ยกูค้าง
ไหนลองน้องลองฆ่าพี่กันดิ โป๊ะ
มึงตีกูดิ
เอาเฮ้ยพี่กันเดินได้แล้ว
กูค้าง
โอ้เจ็บ พี่กันยิงน้องทำไม
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ยิงมึงนะ เฮ้ยกูค้าง
เอ้ยกันน้องต้องเสียเวลาเดินไปข้างหน้าต่อไปอ่ะ พี่กันกุญแจน้องพังอ่ะ กุญแจรถน้องพัง เออออกออกออก เอาใหม่สร้างห้องใหม่สร้างห้องใหม่สร้างห้องใหม่พี่กัน อ๋อ